เมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา ที่ห้องประชุมแสงเพชร 1 ชั้น 2 โรงแรมโกลเด้นซิตี้ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์หรือ TMF ได้จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนและพัฒนาเครือข่ายสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ในระดับภูมิภาค ประจำปี 2566 ถึง 2568 ครั้งที่ 3 ที่ประชุมมีบุคลากรจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นด้านสื่อสารมวลชน ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค ด้านคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ด้านวัฒนธรรม ในส่วนภูมิภาคตะวันออก ได้เดินทางเข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ประมาณ 60 ราย โดยการจัดสัมมนามีนายประดิษฐ์ เรืองดิษฐ์ ประธานอนุกรรมการเกี่ยวกับการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เดินทางเป็นประธานกล่าวเปิดงาน และมีดร.ชำนาญ งามมณีอุดม รองผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ มาเป็นผู้บรรยายถึงบทบาทหน้าที่กองทุนสื่อ กับการขับเคลื่อนงานสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ในครั้งนี้ โดยกิจกรรมได้แบ่งออกเป็น 2 ช่วง ในช่วงเช้าได้จัดให้มีการประชุมเสวนา แลกเปลี่ยนประสบการณ์การขับเคลื่อนสื่อสร้างสรรค์ เพื่อการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ภาคตะวันออก โดยมีผู้ร่วมเสวนาประกอบด้วย นายจักรกฤษ แววคล้ายหงส์ นายกสมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดตราด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ตวงทอง สอนประเสริฐ อาจารย์ประจำภาควิชานิเทศศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา คุณบุปผาทิพย์ แช่มนิล ผู้ก่อตั้งและประธานกลุ่มรักเขาชะเมา อาจารย์ดนัย โชติแสง ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิชาการและบริหาร คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี และคุณสุชาดา เทพหินลับ จากสถาบัน RLG เป็นผู้ดำเนินการ ส่วนในช่วงบ่ายจัดให้มีการแบ่งกลุ่มหารือ แสดงความคิดเห็น และมีส่วนร่วมในการพัฒนาขับเคลื่อน และผลิตสื่ออย่างปลอดภัยและสร้างสรรค์ โดยมีจุดมุ่งหมายส่งเสริมให้เกิดมาตรฐาน สร้างความร่วมมือเครือข่ายระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ชุมชนในการสร้างสรรค์และพัฒนาความเข้มแข็งของเครือข่ายสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ในระดับภูมิภาคต่อไป
ภาคตะวันออก อันนี้เราถือว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นปฐมฤกษ์นะครับนะเพื่อให้เครือข่ายได้รู้จักกัน และเราก็จะมีกิจกรรมการอบรม กิจกรรมในการสอนการเขียนทุนนะครับนะหรือกิจกรรมในการเสริมสร้างการรู้เท่าทันสื่อต่างๆนะฮะเพื่อให้เครือข่ายของเราเนี่ยร่วมพัฒนาไปด้วยกันครับผม